ราคาลิงก์นะครับ รายละเอียดสเปค อ่านใต้คลิป the description นะ ผมจะไม่แจ้งพูดในคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีมีการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นกระทันหัน บางทีผมแจ้งราคาผิดนะครับ ไปอ่านกันใต้คลิปเลยนะครับ ที่รายละเอียดหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะ pin comment หรือ description จะแจ้งราคาตรงนั้นไว้นะอาจจะเป็นบาท อาจจะเป็น US ดอลลาร์รวมถึงจะมีลิงก์ให้กดเข้าไปซื้อด้วยถ้าจะซื้อกันเอง และผมไม่ใช่ร้านขายนะครับ ผมมารีวิวให้ดู เจ้าตัวนี้เป็นไฟฉายอุปกรณ์ที่ผมยืมมาจากพี่เจมส์ทาวดอฟจากช่อง a l g e r นะครับ พี่เขาซื้อมาในโปรโมชั่นเดือนกันยายนปี 2023 นะครับ ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าตอนที่รีวิวออกนี้เจ้าตัวนี้เวอร์ชันนี้ยังมีอีกหรือเปล่านะครับ นี่คือ Olight arkfeld UV นะครับ เป็นเวอร์ชัน Sunburn Sunburst เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็เป็นภาพพิมพ์ลงมาที่ตัว body ก็เท่ดีเนาะ Dual Light Source นะครับ Rectangular EDC Flashlight Limited Edition ไฟฉายทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีแสงกำเนิดนะครับ จุดกำเนิดแสงมีอยู่ 2 อย่าง คือมีแสง UV กับแสงไฟธรรมดานะครับ เป็น Limited ด้วยเพราะมีพิมพ์ลายพิเศษลงไป ส่วนด้านหลังก็จะมีบอกว่า Arkfeld UV Sun นะครับ เป็นพระอาทิตย์เนาะ Sunburst นะครับ นี่การระเบิดการกระจุยของดวงอาทิตย์นะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคทางกายภาพที่เขามีนะครับ เป็นสเปคแสงอะไรเนี่ยค่อยมาว่าให้ฟังนะครับ ราคากี่บาทก็ไปอ่านกันใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องมาถามแล้วว่ามันกี่บาทนะ เพราะว่าผมก็บอกแล้วให้ไปอ่านที่ไหนนะครับ ผมไม่พูดให้ฟังในคลิป เพราะบางคนขนาดผมพูดให้ฟังในคลิปยังไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่ งงมาก เปิดมาวินาทีแรกก็บอกแล้วว่าราคากี่บาท ยังถามอีกว่ากี่บาทซื้อที่ไหน ด้านหลังจะเป็นรายละเอียดภาพพร้อมคำอธิบายนะครับ แจ้งว่าเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกดปลดล็อกและกดล็อกไฟฉายด้วยการกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนกว่าไฟจะทำการล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกด้วยการกดค้างสักครู่ประมาณ 2-3 วินาที การชาร์จนะครับ จะมีไฟ indicator บอกขนาดชาร์จจะเป็นสีแดงเต็มแล้วเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลย ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับ กับคู่มือคำแนะนำซึ่งสายชาร์จนี้เสียบกับแหล่งพลังงาน แล้วก็เอาแป้นนี้แปะเข้าไปกับตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็จะทำการชาร์จได้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวของไฟฉายพร้อมกับแบตเตอรี่ built-in ภายในนะครับผม เรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าเจ้าตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมถึงน่าซื้อนะครับ โอเค ไฟฉายตัวนี้ก็เป็นไฟฉายขนาดพกพาที่หน้าตาเขาก็ดูเหลี่ยมๆนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ไฟฉายพกพาเนี่ยเขาจะเป็นทรงกลมๆทรงกระบอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้จะมาในรูปลักษณ์ที่เป็นทรงแท่งๆนะครับ เป็นทรงบาร์นะครับ ซึ่งทำให้เวลาพกพาในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันแนบไปกับตัวมากกว่า เพราะว่ามันแบนนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือมันจับถือถนัด มันไม่ลื่นมือไม่หมุนแน่นอน เพราะว่าตัวมันแบนเหมือนรีโมทเหมือน แท่งอะไรสักอย่างนะ บางคนบอกเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจ้า Arkfeld เนี่ยปัจจุบันตอนนี้ออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 เวอร์ชันหลักๆ ก็คือเวอร์ชันที่เป็น Arkfeld ธรรมดานะครับแบบนี้ ซึ่ง Arkfeld ธรรมดาจะมีแสงเลเซอร์คู่กับแสงหลักธรรมดา เป็นแสงเลเซอร์เขียว ส่วน Arkfeld UV เขาจะตัดเลเซอร์เขียวออกนะครับ จะเป็นแสงธรรมดากับแสง UV คู่กัน ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตัวของ Optical ของ Arkfeld ปกติที่เป็นเลเซอร์เขียวเนี่ยเขาจะใหญ่แล้วก็โตกว่า ส่วน Arkfeld UV เนี่ยจะเป็นโคมที่มีขนาดเล็กกว่าทั้งคู่นะครับ ซึ่งก็จะมีการใช้งานที่ต่างกันเล็กน้อย ดีไซน์ต่างกันนิดๆ เดี๋ยวค่อยเทียบให้ดูท้ายคลิปแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับผม โครงสร้างของ body ของ Arkfeld เนี่ยทุกรุ่นเลยนะครับ ยกเว้นรุ่นที่เป็น Limited วัสดุพิเศษอย่างเช่น Copper Titanium หรือว่าเป็นอย่างอื่นเนี่ย ก็จะผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับทั้งหมด แล้วก็จะทำ anodize เป็นสีต่างๆ แต่ตัว Limited Sunburst ตัวนี้เขาใช้ภาพพิมพ์หรือการทำ anodize ลงไปเป็นรูปลายแบบลวดลายเหมือนกับเปลวเพลิงบนดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ อยู่บนตัวไฟฉายเลย ซึ่งก็ทำให้ไฟฉายเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมาไม่น้อยเลยนะครับ เท่ดี จะมีโลโก้ Olight อยู่ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนดวงอาทิตย์นะครับ กระจายแสง พร้อมกับไฟ indicator บอกตรงนี้ แล้วก็จะมีสวิตช์เป็นสวิตช์โลหะที่สามารถจะผลักเลื่อนได้สะดวกนะครับ เมื่อเราต้องการจะใช้โหมด UV ก็ผลักไปที่ UV ใช้โหมดแสงไฟก็เลื่อนไปที่แสงไฟ ซึ่งสวิตช์ที่เห็นตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับ พร้อมกับสวิตช์เปิดปิดเป็นโลหะอยู่บริเวณด้านบนฝั่งด้านหน้าที่ตรงด้ามตรงนี้พอดีทำให้กดสะดวกนะครับ ส่วน LED ก็จะอยู่ข้างในนะครับ ประกอบกับตัว LED ที่มีแสงสว่างธรรมดาตรงนี้นะครับ กับอีกด้านนึงจะเป็นแสง UV ซึ่งก็จะเป็นโคมสะท้อนแบบที่เป็นผิวขรุขระ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น TIR lens ช่วยกระจายแสงทำให้หัวของไฟฉายเนี่ยตื้นแล้วก็สั้นมากนะครับ ถ้าใช้ลักษณะนี้ บริเวณด้านข้างของตัวด้ามในเวอร์ชัน UV จะมีลายกันลื่นเป็นลายทะแยงทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นบอกว่าเป็น Arkfeld UV พร้อมกับ Serial Number ชัดเจน ส่วนด้านบนที่เห็นเป็นเลข 5700 กับ 6700K นี้เป็นค่าเคลวินหรืออุณหภูมิสีนะครับ ซึ่งเขาจะแจ้งไว้ว่าอยู่ที่ระหว่าง 5,700 เคลวินถึง 6,700 เคลวิน ซึ่งก็คือ cool white นะครับ CW คือเป็นแสงขาวนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปที่ออกแบบมาและมีมานี้ก็คือเป็นคลิปสแตนเลสสีดำนะครับ เป็นโลหะ สามารถจะพกไฟฉายแบบ bezel down หรือพกไฟฉายแบบ bezel up ได้ด้วย เพราะว่าสามารถที่จะทำให้พกพาไฟฉายได้สะดวกขึ้นพร้อมกับรูร้อย lanyard แต่ว่าในกล่องไม่ได้ให้สายคล้องหรือ lanyard มานะครับ ส่วนฐานด้านล่างก็จะเป็นแป้นโลหะที่มีคุณสมบัติเป็น hand free light คือเป็นแม่เหล็กที่ดูดแรงพอสมควรเลยนะครับ ก็สามารถใช้วางกับโต๊ะที่เป็นโลหะ แปะกับเสาเหล็ก แปะกับฝากระโปรงรถเพื่อซ่อมบำรุง หรือว่าอาจจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการ hand free อ่ะบางทีแบบเรามีอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กแล้วเราไม่อยากต้องการที่จะถือนะครับ ก็วางมันก็ไม่มีปัญหาที่มันจะล้ม แล้วการป้องกันการกลิ้งก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่ามันแบนนะครับผม คราวนี้เราลองไปดูแสงกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีใช้งานกันแล้วสรุปให้ฟังนะครับ ไปดูแสงกันเลยครับผม ลองแสง olight arkfeld UV เป็นแสง UV ก่อนนะครับ ผมเปิดแสง UV ระดับเดียว วัตถุบางอย่างก็จะสะท้อนหรือเรืองแสง UV ขึ้นมาที่เห็นนะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นโคมไฟพับได้เนาะถ้าผมปิดแสง UV ก็จะเห็นว่าปุ๊บมันก็ยังคงจะเรืองแสงอยู่นะครับ กล่องกระดาษบางอันก็เรืองแสงกล่องสิงกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางอันก็ไม่สะท้อนแสง UV จะเห็นว่าบางอย่างในภาพวิดีโอนี้ก็จะเห็นว่ามันขาวขึ้นมาเลย โดยเฉพาะแบบนี้ตัวหนังสือพวกนี้ ผ้านะครับไฟฉายในตู้บางตัวก็สะท้อนแสงขั้วหลอดไฟอะไรเงี้ย นี่นะครับ จะเห็นเลยว่าอันไหนสะท้อนบ้างอันไหนไม่สะท้อนนะ หมึกฟลูออเรสเซนต์นะครับเรืองแสง ถ้าผมปิดไฟแสง UV ทั้งหมดฟึบหรือว่าเปิดแล้วผมสลับเป็นแสงไฟหลัก แบบเบาก็จะประมาณนี้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับลอง เดินดูรกมากนะห้องเก็บของ มาอยู่ตรงนี้นะครับปรับแสง ระดับต่ำนะครับ กลางมีเดียม สูงแล้วก็ นะครับ low medium high นี่คือระดับเทอร์โบหรือว่า max 1000 ลูเมนนะครับประมาณนี้ลองไล่ใหม่ low mid high และ เทอร์โบและ strobe นะครับแล้วก็ถ้าสลับเป็น UV ก็แกลก ดันสวิตช์ อะไรที่สะท้อนแสง UV ก็จะเรืองขึ้นมาเลยส่วน การ test กับสัตว์นะครับแมงป่องก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ใน pop-up ข้างบนมุมขวามันจะเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับผม มาดูที่ตู้มีอะไรบ้าง ชึบ ชึบไปดูแสงกันเสร็จแล้วก็ดูรีวิวกันต่อครับ แสง UV เนี่ยก็เป็นแสงที่ใช้งานเพื่อตรวจสอบคราบนะครับหรือว่าร่องรอยต่างๆอย่างเช่นสารคัดหลั่งจากร่างกายปัสสาวะรอยคราบเลือดที่ถูกล้างไปแล้วนะครับรวมถึงใช้ตรวจสอบ แมงป่องเราส่องไปที่ตัวแมงป่องกลางคืนมันก็จะเกิดการเรืองแสงสะท้อนขึ้นมานะครับซึ่งคลิปถ้ามี pop-up ตรงนี้ผมจะ test ให้ดูว่าถ่ายแมงป่องด้วยแสง UV กลางคืนมืดๆมันเป็นยังไงก็พี่ๆก็กดเข้าไปดูได้ถ้าเกิดจะดูนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของแสง UV เองเนี่ยก็จะเป็นแสง UV ในระดับที่ปลอดภัยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานอย่าส่องเข้าตาเต็มๆคราวนี้เราลองมาดู UI กันหลังจากที่ดูทั้งแสง white light และแสง UV ไปแล้วนะครับวิธีกดปลดล็อกไฟฉายคือ มันจะมีไฟสีแดงขึ้นเวลาเราสัมผัสสวิตช์เป็นการบอกให้เราทราบว่าตอนนี้ไฟอยู่ในสถานะ lock out ใช้งานไม่ได้จะปลดล็อกก็คือต้องกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนไฟติดขึ้นมานะครับก็ถ้าแบตเตอรี่เต็มมันก็จะวิ่งไปถึง4ดวงเลยแต่ถ้าเกิดมีน้อยก็จะลดหลั่นลงมา3 2 แล้วก็1และเมื่อเหลือ1จะเป็นสีแดงแล้วสีแดงกระพริบคือวิกฤตนะครับซึ่งอันนี้พอเราปลดล็อกปุ๊บแสงไฟก็จะใช้งานได้เลยคลิก1ครั้งเพื่อเปิดคลิก1ครั้งเพื่อปิดไฟฉายมี memory หลังจากเปิดแล้วต้องการปรับความสว่างกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนไฟปรับความสว่างขึ้นไปถึงสูงสุดนะครับแล้ววนกลับมาต่ำสุดซึ่งจะมีโหมดให้ใช้งานเพียง3ระดับเท่านั้นปกตินะครับก็คือ low medium แล้วก็ High แค่นี้นะครับ Low Mid High แค่นี้เลยนะครับ การเรียกโหมดต่ำที่สุดนะครับ กดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นตอนที่ไฟปิดอยู่ จนไฟติดขึ้นมาแล้วปล่อย ซึ่งเป็นแสงระดับที่ต่ำที่สุดนะครับของเจ้าตัวนี้ ค่าแสงต่ำสุดที่มีนะครับของระดับที่เปิดได้นะครับ ก็คือโหมด Moon 1 ลูเมนที่ 8 วันนะครับ แสงไปได้ถึง 2 เมตร อยู่ที่ 1.8 แคนเดลาโหมด Low นะครับ กดค้างอีกนะครับ แสงก็จะขึ้นมาที่ระดับ 15 ลูเมน Low ที่ 41 ชั่วโมง Medium ที่ 60 ลูเมนที่ 12 ชั่วโมง 50 นาที High ที่ 300 ลูเมนนะครับ ที่ 140 นาที และลดลงเหลือ 60 ลูเมนเมื่อไปนาทีที่ 141 นะครับ ใช้ได้อีก 20 นาทีโดยประมาณ ส่วนการกดเข้าเทอร์โบ กดได้ตอนที่ไฟเปิดหรือปิดก็ได้ด้วยการกด double click นะครับ คลิกคลิกไฟก็จะไปที่เทอร์โบทันทีนะครับ นี่ลองดู double click เพื่อไปเทอร์โบครับแสงก็จะแรงขึ้นที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนี่ เปิดแสงระดับอื่นนะแล้วจะไปเทอร์โบก็คลิกคลิกแสงก็จะไปแรงที่สุด ซึ่งแสงระดับสูงสุดของตัวนี้อยู่ที่ 1,000 ลูเมนส์ 4 นาที แล้วจะลดลงเหลือ 110 นาทีนะครับที่ 300 ลูเมนส์นะครับ 85 เมตรนะครับ แสงก็จะเป็นกว้างๆกระจายกระจายขาวแต่ติดเหลืองนิดๆนะครับในวิดีโอถ้าลองสังเกตดูนะครับ ส่วนการกด 3 คลิก from on หรือ off ก็ได้นะครับ 1 2 3 จะเป็น strobe นะครับ หรือจะเปิดไฟอยู่ก็ได้ที่ระดับอะไรก็ได้กด 1 2 3 ก็จะเข้า strobe strobe เทอร์โบไม่มี mem นะครับ ultra low หรือ moonlight หรือ firefly มี mem เฉพาะตอนที่ยังไม่กดข้าม กดข้ามแล้วต้องกดเรียกใหม่นะครับ ส่วนการเข้าโหมด UV ก็คือหลังจากที่เรากดเปิดไฟแล้ว สามารถจะผลักสวิตช์ไปที่ UV ได้เลยนะครับ สลับไปมาระหว่างแสงหลัก ไม่ว่าเราจะใช้แสงระดับอะไรอยู่ที่แสงหลักนะครับ เราคลิกสวิตช์มาหรือว่าแบบ flick มาแบบนี้ มันก็จะสลับมาโหมด UV ทันที ซึ่ง UV ไม่มีระดับความสว่างนะครับ มีแค่ระดับเดียวคือเปิดกับปิดเท่านั้น ไม่มี strobe อะไรเลยนะครับ แค่นี้พอใช้เป็นแสงตรวจสอบนะ ตรวจสอบธนบัตร ตรวจสอบคราบต่างๆนะครับ ซึ่งแสง UV เองก็เป็นแสงอมม่วงแบบนี้ ถ้าลองปิดไฟนะครับ แล้วผมเอาวัสดุที่สะท้อนแสง UV มาวาง หลอดไฟอะไรแบบนี้นะ ลองวางๆดู ลองสังเกตดูว่ามันจะเรืองแสงขึ้นมาเลย เพราะพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาใส่สารเรืองแสงสะท้อนแสง UV เข้าไปนะครับ อย่างกับเปิดไฟเลยนะ แต่จริงๆผมไม่ได้เปิดไฟนะครับ นี่นะ ถ้าเป็นแสงไฟธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นแสงหรือวัสดุที่สะท้อนแสง UV เมื่อไหร่ก็จะเรืองแสงหรือสะท้อนแสง UV ขึ้นมาทันที อย่างเช่น สารเคมีต่างๆที่เลือกใช้นะครับ ก็จะสะท้อนแสง UV จ้าขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ว่ามันเป็นตัวไหนเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมว่าพกไว้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีตัว laser pointer นะครับ ตัดออกเพราะเป็นเวอร์ชัน UV แต่ว่าบางคนเขาก็ใช้แสงเลเซอร์นะครับ เป็น pointer มากกว่านะไม่ได้ใช้แสง UV ก็ลองพิจารณาแล้วลองเลือกดูแล้วกันว่าอยากได้เป็น UV version นะครับ ที่มีแสงหลัก white light กับแสง UV หรือจะเป็นรุ่นธรรมดาที่มีแสง laser pointer เขียวกับแสงหลักนะครับธรรมดา อนาคตผมเดาว่าน่าจะมีรุ่นที่เป็นทั้งแสง UV ทั้งเลเซอร์ แล้วก็ทั้งแสงหลักมาด้วย เผลอๆอาจจะมี warm กับ white อะไรแบบนี้หรือว่ามี red light ขึ้นมาด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อรุ่น Pro รุ่น Max หรือว่ารุ่นอะไรนะครับ Arkfeld อะไรสักอย่างของเขานะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Arkfeld S Arkfeld Multicolor หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมคลิกเข้าไปใต้คลิปถ้าจะซื้อนะครับ แต่ถ้าเข้ามาหาข้อมูลก็คอมเมนต์กันได้นะครับ สุภาพไม่มีปัญหาอะไรก็ผมยินดีต้อนรับทุกคนที่สุภาพนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันเรื่อย ๆ นะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้า นี่คือ Arkfeld UV นะครับเวอร์ชัน sunburst นะครับ พระอาทิตย์ตูมตามนะครับ ตามนี้เลย ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist olight นะครับ แค่นี้นะครับ เราเจอกันครับ hebi raiden out.